จิตและวิญญาณ ชีวิตมีจิตวิญญาณ มนุษย์มีจิตวิญญาณ เทวะก็เป็นจิตแห่งจักรวาล อยู่ไกลโพ้น อยู่กันคนละที่ บางทีก็อยู่ใกล้ๆกับชีวิตมนุษย์ เจอดีก็ดี เจอร้ายก็ไม่ดี เจอปกปักรักษาก็ยิ่งดี เจอเป็นมารก็คอยราวี ยิ่งกว่ามนุษย์หลายเท่า โลกแห่งชีวิตนั้นมีกำหนด อย่าเห็นสิ่งดีๆให้ชีวิตแค่อย่างเดียว อย่างสิ่งไม่ดีของชีวิตก็มีเหมือนกัน จงอย่าฝืนดวงชะตา ให้ระวังทั้งเรื่องดี และอาจมีเรื่องร้าย ดวงชะตาเรื่องร้ายทำไม่ง่าย อย่าสมรม เรื่องดีค่อยๆบรรจง อย่าสมรม แล้วบอกว่าดี ระวังกรรมดีก็จะได้รับเรื่องดี ระวังกรรมร้าย เมื่อคราตกคราด ดวงร้าย ชีวิตอาจถึงคาด จะพลัดพรากแก่วิญญาณ โดยหาสาเหตุไม่รู้ตัว กรรมเก่า บุญเก่า กรรมใหม่ บุญใหม่ สะสมอย่างไร ได้อย่างนั้น อย่าลืมชีวิตที่หนุนดวง อยู่เป็นนิจแล้วก็ดี แต่เมื่อถึงคาดชีวิต ไม่รู้สักทีว่าจะทำอย่างไร ก็ให้ระวัง